Noor Sphere Podcast.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกเรื่องราวเอ่อที่ทรงคุณค่าแล้วก็น่าติดตามมากๆ เรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ศาสนานะคะ หัวข้อหลักๆ ของเราวันนี้ก็คือเรื่องของสตรีผู้สูงศักดิ์พระนางมาริยัมหรือที่หลายคนอาจจะรู้จักในชื่อมารี แล้วก็การกำเนิดเอ่อที่น่าอัศจรรย์ของบุตรชายท่าน คือนบีอีซา หรือเยซูในมุมมองของอิสลามนะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่นิทานธรรมดา แต่แบบว่าเต็มไปด้วยบทเรียนปาฏิหาริย์แล้วก็ความศรัทธาที่เอ่อน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ เรื่องของพระนางมาริยัม แล้วก็นบีอีซาอะลัยฮิมัสสลามเนี่ย ถือว่าสำคัญมากในอัลกุรอาน มีการพูดถึงละเอียดเลย โดยเฉพาะในบทที่ชื่ออาลีอิมรอน บทที่ สาม แล้วก็บทมาริยัม บทที่ สิบเก้า ซึ่งสองบทนี้ให้รายละเอียดเยอะมากครับ เกี่ยวกับสถานะอันประเสริฐของพระนางมาริยัม แล้วก็เน้นย้ำความมหัศจรรย์ของการกำเนิดนบีอีซา ซึ่งก็เป็นสัญญาณถึงอำนาจของอัลลอฮ์นั่นเองครับ
เอาล่ะค่ะ เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวนี้อย่างถ่องแท้ งั้นเรามาเริ่มสำรวจเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆ กันเลยดีกว่าค่ะ ลองมาดูเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ตามลำดับที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลที่เรามีนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจแก่นความรู้แล้วก็บทเรียนที่ซ่อนอยู่ข้างใน จุดเริ่มต้นเลยนะคะ ถ้าเราย้อนไปเนี่ย คือมารดาของพระนางมารยัมก็คือท่านหญิงฮันนะ ภรรยาของอิมรอน ท่านได้ตั้งสัตย์ปฏิญาณ หรือที่เรียกว่านัสรนะคะ ต่ออัลเลาะห์ว่าถ้าพระองค์ประทานบุตรให้ ท่านจะอุทิศลูกคนนั้นให้รับใช้ศาสนา ที่ไบตุลมักดิส หรือมัสยิดอัลลักซอที่เรารู้จักกันดี
ครับ การตั้งสัตย์ปฏิญาณหรือนัสรแบบนี้นะครับ มันสะท้อนความปรารถนาที่แรงกล้าจริง ๆ คืออยากจะอุทิศสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อพระเจ้า ซึ่งในยุคนั้นการรับใช้ที่ไบตุมมักดิส ส่วนใหญ่มักจะเป็นหน้าที่ผู้ชาย แต่พอท่านหญิงฮันนะคลอดออกมาเป็นลูกสาว คือพระนางมารยัม ท่านก็ยังรักษาสัญญาครับนำลูกสาวไปมอบให้ตามที่ตั้งใจไว้
ใช่ค่ะ แล้วพอพระนางมาเรียมโตพอที่จะต้องมีคนดูแลแล้วเนี่ย บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในไบตุลมักดิสตอนนั้น ต่างก็อยากจะรับอุปการะนาง เพราะคงเห็นถึงความพิเศษบางอย่าง หรือสิริมงคลที่จะมาพร้อมกับนาง ก็เลยต้องตัดสินด้วยการจับสลาก วิธีการที่แหล่งข้อมูลบอกไว้ก็คือ เขาใช้ปากกาหรือไม้ที่ใช้เขียนคัมภีร์เตารอตโยนลงไปในแม่น้ำดูว่าของใครจะทวนน้ำหรือมีอะไรพิเศษ
อ่าฮะ แล้วผลก็คือปากกาของนบีซักริยาอะลัยฮิสสลาม หรือเซกริยา ที่แสดงปาฏิหาริย์ขึ้นมาทำให้ท่านได้รับสิทธิ์เป็นผู้อุปการะพระนางมารยัม ตรงนี้น่าสนใจนะครับ มันไม่ใช่แค่การสุ่มเลือกธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นสัญญาณจากพระเจ้าเลย นบีซักริยาเองก็เป็นนบีท่านหนึ่ง และท่านก็เป็นญาติกับพระนางมารยัมด้วย การที่ท่านได้ดูแลก็เลยเหมือนเป็นการเตรียมการที่เหมาะสมมากๆ จากอัลลอฮ์ครับ
หลังจากนั้นนบีซักริยาก็จัดเตรียมสถานที่พิเศษให้พระนางมาริยัมเลยนะคะ เป็นที่พักแล้วก็ที่สำหรับทำอิบาดะห์โดยเฉพาะ ที่เขาเรียกว่ามิฮรอบ ซึ่งไม่ใช่แค่ห้องธรรมดา แต่เหมือนเป็นห้องส่วนตัวที่เงียบสงบในบริเวณมัสยิด เหมาะกับการปลีกวิเวกมากๆ
ครับ คำว่ามีรอบเนี่ย โดยทั่วไปเราจะนึกถึงส่วนโค้งในผนังมัสยิดที่ชี้ทิศกิบลัดใช่ไหมครับ แต่ในบริบทนี้มันหมายถึงห้องส่วนตัว หรือสถานที่เฉพาะสำหรับการอิบาดะห์จริง ๆ แสดงให้เห็นเลยว่าพระนางมารยัมเนี่ยได้รับการดูแลแบบพิเศษ ให้สามารถจดจ่อกับพระเจ้าได้อย่างเต็มที่
แล้วในมิรอบนี่เองใช่ไหมคะ ที่มีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นบ่อยๆ คือทุกครั้งที่นบีซักริยาเข้าไปเยี่ยม ท่านก็จะเจออาหารวางอยู่ตลอด โดยเฉพาะผลไม้ ที่แปลกก็คือมันเป็นผลไม้นอกฤดู อย่างเช่นเจอผลไม้หน้าร้อนในหน้าหนาว หรือผลไม้หน้าหนาวในหน้าร้อนแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับครับ
พอท่านถามพระนางมาริยัมด้วยความสงสัยว่า โอ้มาริยัมเอ๋ย ได้สิ่งเหล่านี้มาจากไหน นางก็ตอบกลับด้วยความมั่นคงมากๆเลยค่ะว่าฮุวะมินอินดิลละ ซึ่งแปลตรงๆก็คือมันมาจากที่อัลลอฮ์นั่นเอง
โอ้โห คำตอบสั้นๆ นี่ความหมายลึกซึ้งมากนะครับ มันแสดงถึงความเข้าใจ แล้วก็ความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมของพระนางมารยัมเลย ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ แต่คือริสกี หรือปัจจัยยังชีพพิเศษที่อัลลอฮ์ประทานให้โดยตรง เหตุการณ์นี้ถือเป็นอายะที่ชัดเจนเลยคำว่าอายะในที่นี้คือ สัญญาณ หรือเครื่องหมายยืนยัน ถึงความโปรดปราน ความดูแลที่อัลลอฮ์มีต่อพระนางมารยัม แสดงสถานะอันสูงส่งของนางครับ
แล้วเรื่องปาฏิหาริย์อาหารนี้มันส่งผลต่อคนอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือปาฏิหาริย์ที่เกิดกับพระนางมารยัมเนี่ยกลายเป็นแรงบันดาลใจโดยตรงให้นบีซักริยาเอง เพราะตอนนั้นท่านก็ชราภาพมากแล้ว แล้วภรรยาท่านคือท่านหญิงเอลิชาก็เป็นหมันไม่มีลูกตามธรรมชาติ พอท่านเห็นว่าอัลลอฮ์ยังประทานริสกีที่นอกเหนือกฎเกณฑ์ปกติ ให้พระนางมารยัมได้เลยนี่นา ท่านก็เกิดความหวังขึ้นมาทันที แล้วก็วิงวอนต่ออัลลอฮ์ณที่นั้นเลย ขอให้พระองค์ประทานบุตรที่ดีงามให้ท่านบ้าง ถึงแม้ว่าตามเหตุผลทางโลก มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แล้วก็ตาม
โห แล้วคำวิงวอนของท่านก็ได้รับคำตอบรับเหรือคะ
ถูกต้องครับ อัลลอฮ์ทรงตอบรับคำวิงวอนของนบีซักริยา แล้วก็ได้ประทานบุตรชายผู้มีคุณธรรมให้จริง ๆ ก็คือนบียะยาอะลัยฮิสสลาม หรือที่เรารู้จักในนามยอนผู้ให้บัพติศมานั่นเอง จะเห็นว่าความศรัทธาแล้วก็ปาฏิหาริย์ที่เกิดกับคนคนหนึ่ง มันไปจุดประกายความหวัง แล้วก็นำความเมตตามาสู่คนอื่นได้อีก น่าทึ่งมากครับ
เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาถึงจุดที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญของเรื่องราวเลย นั่นคือการแจ้งข่าวการกำเนิดของนบีอีซา คือวันหนึ่งขณะที่พระนางมารยัมกำลังทำอิบาดะห์อยู่ในมิหรอบตามปกติ ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มีมลาอิกะห์หรือทูตสวรรค์ปรากฏกายขึ้นต่อหน้านางค่ะ
ครับ ในแหล่งข้อมูลระบุว่ามาลาอิกาท่านนี้คือจิบริลอะลัยฮิสสลาม หรือกาบีเอล ท่านมาในรูปลักษณ์ของบุรุษเพศที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ งดงามไม่มีที่ติ การปรากฏตัวแบบนี้ก็แน่นอนว่าสร้างความตื่นตระหนกให้หญิงสาวพรหมจรรย์ที่รักสันโดษอย่างพระนางมารยัมมาก
แน่นอนเลยค่ะ ปฏิกิริยาแรกของนางคือตกใจแล้วก็หวาดกลัว ด้วยความบริสุทธิ์แล้วก็ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากๆ นางรีบกล่าวขึ้นทันทีเลยว่า إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا ความหมายก็คือ แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระผู้ทรงเมตตาให้พ้นจากท่าน หากท่านเป็นผู้มีความยำเกรงต่อพระเจ้า
คำพูดนี้สะท้อนตัวตนของพระนางมารยามได้ชัดเจนมากนะครับ คือขนาดอยู่ในสถานการณ์ที่น่าตกใจขนาดนั้น สัญชาตญาณแรกคือ หันไปพึ่งอัลลอฮ์ก่อนเลย แล้วก็ยังคิดดีกับคนอื่น หวังว่าบุรุษคนนั้นจะยำเกรงพระเจ้าเหมือนกัน นี่แสดงถึงความบริสุทธิ์ ความไว้วางใจในพระเจ้าจริง ๆ ครับ
พอได้ยินแบบนั้น จิบริลก็เลยเปิดเผยฐานะที่แท้จริงค่ะ กล่าวว่า إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا แปลได้ว่า แท้จริงฉันเป็นเพียงทูตแห่งพระเจ้าของเธอ ที่ถูกส่งมาเพื่อจะให้บุตรชายผู้บริสุทธิ์แก่เธอ ข่าวนี้ยิ่งทำให้นางประหลาดใจไปกันใหญ่เลยค่ะ นางก็เลยถามกลับไปด้วยความสงสัยตามประสาหญิงพรหมจรรย์นะคะ ว่าأنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا ก็คือ ฉันจะมีลูกได้ยังไง ในเมื่อยังไม่เคยมีผู้ชายคนไหนมาแตะต้องตัวฉันเลย แล้วฉันก็ไม่ใช่หญิงไม่ดี หญิงโสเภณีด้วย
ครับคำถามนี้เป็นคำถามที่สมเหตุสมผลตามธรรมชาติมนุษย์เลยนะครับ แต่คำตอบที่ได้จากมาลาอิกะนี่สิครับ มันชี้ให้เห็นถึงอำนาจที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ธรรมชาติไปเลย ยิบริลตอบว่า كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا หมายถึงว่า เช่นนั้นแหละ พระเจ้าของเธอกล่าวว่ามันง่ายได้สำหรับข้า และเพื่อเราจะทำให้เขา อีซา เป็นสัญญาณหนึ่งสำหรับมนุษย์ และเป็นความเมตตาจากเรา และนั่นเป็นกิจการที่ถูกกำหนดไว้แล้ว
มันง่ายดายสำหรับข้า ประโยคนี้ทรงพลังมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นการเน้นย้ำอำนาจที่ไร้ขีดจำกัดของอัลลอฮ์เลย คือพระองค์ทรงสร้างนบีอาดัมมา โดยไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่ ทรงสร้างพระนางฮาวา อีฟ จากผู้ชายโดยไม่มีแม่ เพราะฉะนั้นการจะสร้างนบีอีซาจากผู้หญิงโดยไม่มีพ่อเนี่ย ย่อมเป็นสิ่งที่ง่ายดายมากๆสำหรับพระองค์ การกำเนิดนี้จึงถูกกำหนดให้เป็นอายะ คือสัญญาณอันยิ่งใหญ่ให้มนุษย์ได้เห็นอำนาจพระผู้สร้าง แล้วก็เป็นรอมหอหรือความเมตตาจากพระองค์ด้วย เป็นแผนการที่กำหนดไว้แล้ว ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ
หลังจากที่ทราบข่าวแล้วก็เข้าใจในอำนาจของอัลลอฮ์แล้ว พระนางมารยัมก็ยอมรับสิ่งที่พระเจ้ากำหนดนะคะ แล้วนางก็ตั้งครรภ์นบีอีซา จากนั้นก็ด้วยความจำเป็นที่ต้องรักษาสถานะตัวเอง แล้วก็เตรียมตัวคลอด นางก็เลยปลีกตัวออกจากผู้คน เดินทางไปที่ห่างไกลทางทิศตะวันออก อย่างที่แหล่งข้อมูลบอกไว้ พอถึงกำหนดคลอดความเจ็บปวดอย่างรุนแรงก็เข้ามาเลยค่ะ ความเจ็บปวดนี้มันหนักมาก จนทำให้นางต้องไปทรุดตัวพิงอยู่กับลำต้นอินทผลัมแห้งๆต้นหนึ่ง ในช่วงเวลาที่แบบว่า ยากลำบากที่สุด โดดเดี่ยวที่สุด ความรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวังก็เกิดขึ้นกับนาง จนนางรำพึงออกมาว่า ยาไลตานีมิตูกบลาฮาซาวกุนตูนัสซิยัมมันซิยา โอ้ ถ้าฉันตายไปก่อนหน้านี้แล้วถูกลืมไปเลยก็คงจะดี อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่สะท้อนความเป็นมนุษย์ของพระนางมารยัมมาก ๆ เลยนะครับ คือถึงแม้นางจะได้รับเกียรติสูงส่ง ถูกเลือกโดยพระเจ้ากำลังจะให้กำเนิดนบีผู้ยิ่งใหญ่ แต่นางก็ยังต้องเจอกับความเจ็บปวดทางร่างกาย ความกลัว ความโดดเดี่ยว ความกังวลใจ เหมือนมนุษย์เราๆนี่แหละครับ การที่อัลกุรอานบันทึกความรู้สึกนี้ไว้เนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าการทดสอบที่นางเจอมันยิ่งใหญ่จริง ๆ และก็ทำให้นางเป็นแบบอย่างที่ไม่ไกลเกินไปสำหรับผู้ศรัทธาด้วยครับ
แต่ในท่ามกลางความทุกข์ยากนั้น ความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ก็มาถึงแบบน่าอัศจรรย์เลยค่ะ มีเสียงเรียกดังขึ้นจากข้างล่างนาง ซึ่งในแหล่งข้อมูลก็มีการอธิบายว่า อาจจะเป็นเสียงทารกอีซาเอง หรือเสียงมาลาอิกายิบริล เสียงนั้นบอกว่า อัลลาตาลานีกอจจาอะละรอบบุกีตาตะกิสริยตัน อย่าเศร้าไปเลย พระเจ้าของเธอได้บันดาลให้มีลำธารสายหนึ่งอยู่ข้างล่างเธอแล้ว ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เสียงนั้นยังบอกต่ออีกว่า วะฮุซีอิไลกีบิยิซิอินนักลาติ ตุซากิแตอะไลกีรุตอบัญญานิยา และให้เขย่าลำต้นอินทผลัมที่แห้งๆนั้นให้โน้มลงมาทางเธอ มันจะหล่นผลอินทผลัมสุกสดๆ ลงมาให้เธอเอง
ปาฏิหาริย์สองอย่างนี้ทั้งลำธารทางผลอินทผลัมสุกจากต้นไม้ที่น่าจะแห้งตายไปแล้ว นี่คือการช่วยเหลือโดยตรงจากอัลลอฮ์เลยครับ เป็นริสกีที่มาในยามคับขันที่สุดจริง ๆ เพื่อบรรเทาความหิวกระหายความทุกข์โศกของพระนางมารยัม แต่สังเกตไหมครับว่า พระเจ้าไม่ได้ทำให้ผลอินทผลัมมันหล่นลงมาเฉยๆ แต่สั่งให้นางเขย่าลำต้นก่อน อันนี้เป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับตะวักกุล หรือการมอบหมายความไว้วางใจต่ออัลลอฮ์ครับ
อธิบายเพิ่มได้ไหมคะว่าตะวักกุลในที่นี้หมายถึงอะไร
ครับตะวักกุลเนี่ยไม่ใช่การนั่งรอเฉยๆ โดยไม่ทำอะไรเลยนะครับ แต่มันคือการที่เราต้องพยายามทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดก่อน เท่าที่เราทำได้แม้จะดูเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เหมือนที่พระนางมารยัมต้องออกแรงเขย่าต้นอินทผลัมนั่นแหละครับ จากนั้นค่อยมอบหมายผลลัพธ์ทั้งหมดไว้กับอัลลอฮ์วางใจว่าพระองค์จะทรงดูแล
นี่คือความสมดุลระหว่างความพยายามของเรา กับการพึ่งพาอำนาจของพระเจ้าครับ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ หลังจากพระนางมารยัมคลอดนบีอีซา แล้วก็ได้รับการดูแลจากอัลลอฮ์แล้วเนี่ย พระองค์ก็มีคำสั่งให้นางพาทารกน้อยกลับไปเผชิญหน้ากับกลุ่มชนของนาง แต่มีเงื่อนไขพิเศษคือ ให้นางตั้งเจตนาซอม หรือถือศีลอดด้วยการไม่พูดคุยกับมนุษย์คนไหนเลยในวันนั้น ถ้ามีใครถามอะไรก็ให้ชี้ไปที่ทารกในเปลแทน พอพระนางมารยัมอุ้มทารกอีซากลับเข้าไปในชุมชน ปฏิกิริยาแรกของผู้คนคือ โอ้โห ตกตะลึงอย่างแรงเลยค่ะ พวกเขาแบบว่ารับไม่ได้เลยที่เห็นหญิงพรหมจรรย์ที่เคร่งศาสนา กลับมาพร้อมกับทารก ก็เลยเริ่มกล่าวหา ประนามนางอย่างหนักเลย พูดว่า โอ้มารยัมเอ๋ย แน่นอน ท่านได้นำพาสิ่งที่แปลกประหลาดอย่างยิ่ง เรื่องชั่วร้ายมา แล้วก็ยังพาดพิงไปถึงวงตระกูลเกียรติยศของนางด้วยคำพูดที่ว่า ยาอุคตาฮารูน มากานะอบูคิมารอซาวะมากานัตอุมมุกบะกียา โอ้ น้องสาวของฮารูน พ่อเธอก็ไม่ใช่คนชั่ว แม่เธอก็ไม่ใช่หญิงโสเภณี แล้วทำไมเธอทำแบบนี้
ครับคำว่า น้องสาวของฮารูน ตรงเนี้ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็มีอธิบายหลายอย่างนะครับ ไม่ได้หมายความตามตัวอักษรว่าเป็นน้องสาวแท้ๆของนบีฮารูน ซึ่งเป็นนบีมูซาพี่ชายนี้นะ เพราะอยู่คนละยุคกันเลย แต่เป็นการเรียกเชิงเปรียบเทียบครับ อาจจะหมายถึง หนึ่ง คือ นางอาจจะสืบเชื้อสายมาจากตระกูลของนบีฮารูน ซึ่งเป็นตระกูลที่เคร่งศาสนา มีเกียรติ สอง หรือเป็นการเปรียบเทียบคุณธรรม ว่านางเป็นคนดี เคร่งครัดเหมือนนบีฮารูน หรือคนในตระกูลนั้น สาม หรืออาจจะมีพี่ชายหรือญาติผู้ชายที่ดี ชื่อฮารูนในยุคนั้นจริง ๆ ก็เป็นได้ ไม่ว่าจะความหมายไหนก็ตามนะครับ การเรียกแบบนี้เป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่เห็น การมีลูกไม่มีสามีเนี่ย มันขัดแย้งกับพื้นเพ ชื่อเสียงด้านความดีของนาง และตระกูลอย่างแรง เป็นการกล่าวหาที่รุนแรงมากครับ
ท่ามกลางข้อกล่าวหาที่ถาโถมเข้ามาขนาดนั้น พระนางมารยัมทำยังไงคะ นางนิ่งเงียบตามคำสั่งใช่ไหมคะ
คือชี้มือไปที่ทารกน้อยที่อยู่ในอ้อมแขนของนาง เป็นการบอกในๆว่าให้ไปถามเด็กคนนี้เอาเอง
การทำแบบนั้นยิ่งทำให้คนงง แล้วก็อาจจะโกรธมากขึ้นไปอีกนะคะ พวกเขาก็พูดด้วยความไม่เชื่อว่า ไกซานุกัลลิมุ มันกานะฟิลมะฮดีซบียา เราจะไปพูดกับเด็กทารกที่ยังอยู่ในเปลวได้ยังไงกัน มันเป็นไปไม่ได้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ โอ้โห มันเหลือเชื่อมากจริง ๆ ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนสถานการณ์ทั้งหมดเลย ท่ามกลางความตึงเครียดข้อกล่าวหาต่างๆ ทารกน้อยอีซาที่เพิ่งคลอดออกมาไม่นาน ก็ได้พูดขึ้นมาด้วยเสียงดังฟังชัดเลยเพื่อปกป้องเกียรติของแม่ แล้วก็ประกาศสถานะที่แท้จริงของท่าน
นบีอีซาในวัยทารกได้กล่าวถ้อยคำสำคัญ ซึ่งบันทึกไว้ในอัลกุรอานบทมริยัมนะคะ มีความหมายโดยสรุปว่า อินนีอับดุลลอฮ์แท้จริงฉันคือบ่าวของอัลลอฮ์ อาตาเนียลกิตาบะวะจาอาลานีนบียา พระองค์ทรงประทานคัมภีร์อินญีลแก่ฉัน และทรงแต่งตั้งให้ฉันเป็นนบี วะจาอาลานีมุบารอกันไอนามากุนตุ และพระองค์ทรงทำให้ฉันเป็นผู้ได้รับความจำเริญไม่ว่าฉันจะอยู่ไหน วะอัลซวานีบิสซลาติวัซซะกาติมาดุมตุฮัยยา และทรงสั่งเสียให้ฉันละหมาด และจ่ายซะกาตตราบที่ฉันมีชีวิต อัลนีจับบารันชกียา และทรงให้ฉันทำดีต่อแม่ของฉัน และไม่ได้ทำให้ฉันเป็นคนหยิ่งยโส ต่ำช้า วัสสลามุอะลัยยะเยามาอูลิตุวะเยามาอะมูตุวะเยามาอุบะอะซุฮัยยา และขอความสันติจงมีแด่ฉัน วันที่ฉันเกิด วันที่ฉันตาย และวันที่ฉันถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง
การพูดของทารกอีซาในเปลเนี่ยถือเป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในเรื่องนี้เลยครับ มันทำหน้าที่หลายอย่างพร้อมกันเลย อย่างแรกคือ พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพระนางมารยัมอย่างสิ้นเชิง ล้างข้อกล่าวหาทั้งหมดทันที อย่างที่สองคือ ประกาศสถานะที่แท้จริงของนบีอีซา ว่าท่านคือ อับดุลลอฮ์บ่าวผู้ภักดีของอัลลอฮ์เป็นนบี เป็นรอซูล ที่ได้รับคัมภีร์จากพระองค์ ไม่ใช่พระเจ้า ไม่ใช่บุตรของพระเจ้า ตามความเชื่ออิสลาม คำประกาศแรกคือการยืนยันความเป็นบ่าว นี่สำคัญมากนะครับ และอย่างที่สามก็คือแสดงอำนาจอันสมบูรณ์ของอัลลอฮ์ที่ทำให้ทารกพูดได้
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เป็นการปิดฉากข้อสงสัย ข้อกล่าวหาได้อย่างหมดจดจริง ๆ
แน่นอนครับแล้วพอเราพิจารณาเรื่องราวทั้งหมดเนี้ย จะเห็นเลยว่าศาสนาอิสลามให้เกียรติยกย่องสถานะพระนางมารยัมไว้สูงส่งมาก นางได้รับการคัดเลือกจากอัลลอฮ์ให้มีเกียรติเหนือสตรีทั้งปวงในยุคของนาง นางคือสุดยอดแบบอย่างของผู้มีอีมาน อิมาน หรือความศรัทธาที่มั่นคง มีซาบาร์ซาบาร์ความอดทนอดกลั้นอย่างยิ่งยวด ทั้งต่อความเจ็บปวดทางกายตอนคลอดคนเดียว แล้วก็ที่สำคัญคืออดทนต่อความเจ็บปวดทางใจจากการถูกสังคมประณามใส่ร้าย และนางยังเป็นสุดยอดแบบอย่างของตะวักคุล คือการมอบหมายความไว้วางใจต่ออัลลอฮ์อย่างสมบูรณ์ในทุกสถานการณ์ครับ ในขณะเดียวกันเรื่องนี้ก็ตอกย้ำสถานะของนบีอีซาอะลัยฮิสสลามอย่างชัดเจน ท่านคือบ่าวคนสำคัญของอัลลอฮ์เป็นนบี เป็นรอซูลผู้ยิ่งใหญ่ การกำเนิดของท่านคือปาฏิหาริย์ที่น่าทึ่ง แสดงอำนาจพระเจ้า แต่ท่านไม่เคยอ้างตนเป็นพระเจ้าหรือบุตรของพระเจ้า คำพูดแรกในเปลคือ แท้จริงฉันคือบ่าวของอัลลอฮ์ซึ่งเป็นการวางรากฐานความเชื่อที่ถูกต้องตามหลักอิสลามเลยครับ
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนมากๆค่ะ แล้วถ้ามองในมุมของผู้ฟังนะคะ บทเรียนที่เราได้จากการสำรวจเรื่องนี้มีเยอะมากเลย ทั้งเรื่องอำนาจที่ไร้ขีดจำกัดของพระเจ้า การตอบรับคำวิงวอนของคนที่มีความหวังมีศรัทธา แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนสิ้นหวังแล้วก็ตาม ความสำคัญของการรักษาความบริสุทธิ์ทั้งกายใจ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทเรียนเรื่องการยืนหยัดในความจริง การอดทนต่อคำใส่ร้ายป้ายสี ซึ่งน่าจะยังเป็นความท้าทายที่ผู้คนในยุคปัจจุบันก็ยังต้องเจออยู่ไม่น้อยเลยค่ะ สำหรับการเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลในวันนี้นะคะ เราก็ได้ร่วมกันพิจารณาถึงความศรัทธาอันน่าเลื่อมใสของพระนางมารยัม ปาฏิหาริย์ต่างๆที่อัลลอฮ์ทรงแสดงผ่านนาง แล้วก็นบีอีซาตั้งแต่แรกเกิด เพื่อยืนยันสัจธรรม ความบริสุทธิ์ รวมทั้งสถานะอันสูงส่งมีเกียรติของทั้งสองท่านในทัศนะของอิสลามค่ะ
ครับ เรื่องราวอันน่าอัศจรรย์นี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมา ให้เราได้ลองคิดต่อนะครับ ว่าปาฏิหาริย์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงเลือกสรรอย่างพระนางมารยัม นบีอีซา ซึ่งมันดูเหมือนจะขัดแย้งกับกฎเกณฑ์ธรรมชาติ เหตุผลที่เราคุ้นเคยเนี่ย มันกำลังสอนบทเรียนอะไรกับเรา เกี่ยวกับความหมายที่แท้จริงของการมอบหมายความไว้วางใจ หรือตะวักกุล ในแผนการของพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่เราต้องเจอกับสถานการณ์ที่มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ หรืออยู่เหนือความเข้าใจของเราเอง
เป็นคำถามที่ชวนให้ขบคิดต่อยอดได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวอันน่าประทับใจนี้ไปกับเราค่ะ หวังว่าการสนทนาของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Noor Sphere Podcast.